สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้วัยรุ่นในประเทศจีนนะเขาเริ่มมีกระแสการออมเงินอย่างบ้าคลั่ง เป็นวัยรุ่น Gen Z ครับ Gen Z นี่ก็อายุประมาณ 20 ปีเนี่ยแหละ จะเติบโตมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่อยู่แวดล้อม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็เรียนรู้ได้เร็ว เพราะว่าพ่อแม่ก็จะใช้สิ่งเหล่านี้อยู่ในชีวิตประจำวัน โดยปกติแล้วรุ่นนี้มักจะถูกเลี้ยงดูโดยคนอื่นนะ เพราะว่าพ่อแม่มักจะต้องออกไปทำงานข้างนอกนะครับในสังคมประเทศจีน แล้วก็คือคนรุ่นนี้แหละครับในจีนที่เขามีกระแสการออมเงินอย่างบ้าคลั่งเลย เพราะว่าจากสิ่งที่เจออยู่ในปัจจุบัน ในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศจีนกำลังชะลอตัว วัยรุ่นจีนเหล่านี้ก็จะตั้งเป้าการรายจ่ายต่อเดือนแบบต่ำสุดขีดนะแล้วก็นำเงินส่วนที่เหลือไปเก็บออม อย่างเช่นวัยรุ่น 26 ปีคนหนึ่งนะ เขาใช้ชื่อบัญชีในโซเชียล Little Chai Chai เขาบอกว่าเขาจำกัดรายจ่ายตนเองให้ไม่เกิน 41.28 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1,444 บาทต่อเดือน ก็ตกเป็นค่าอาหารประมาณ 48 บาทต่อวันเท่านั้น อยู่ได้ยังไง 48 บาทต่อวันนี่อาจจะต้องทำอาหารกินเอง แล้วก็ทำแบบประหยัดต้นทุนสุดๆ ข้าวไข่ดาวอะไรนี้น่าจะได้มั้ง ทางสื่อข่าวเขาบอกมาว่าวัยรุ่นจีนกำลังใช้ชีวิตอยู่บนแนวคิดการออมเงินอย่างบ้าคลั่งเนี่ยไม่ได้มีแค่จำนวนน้อยนะ เยอะมากแล้วเป็นกระแสที่เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆด้วย แตกต่างจากวัยรุ่นสมัยปี 2010 อย่างสิ้นเชิงก็ประมาณ ถ้าปี 2010 เป็นวัยรุ่นแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะประมาณวัยกลางคนวัยผู้ใหญ่ ซึ่งวัยผู้ใหญ่ในจีนนี่แหละเขาบอกว่ามีนิสัยชอบใช้เงินมากกว่าที่หาได้ แล้วก็ชอบกู้เงินมาเพื่อซื้อของใช้แพงๆ อย่างเช่นกระเป๋า กุชชี่ iPhone อะไรงี้ที่เป็นแบบว่าแบรนด์ดังๆ หลายๆ คนก็กู้เงินเพื่อที่จะไปท่องเที่ยว แล้วก็ทำกิจกรรมอย่างอื่นนะ แต่ทีเนี้ยวัยรุ่นรุ่นเดียวกันนะครับ ใน Gen Z ของทางอเมริกาเนี่ยเขาเลือกที่จะใช้จ่ายไปกับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็พวกกระเป๋าแพงๆ หรือว่ารองเท้าดีๆ โทรศัพท์อะไรเงี้ยแหละ แทนที่จะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นในบัญชีธนาคาร ก็เลยดูสวนทางกับวัยรุ่นในจีน นักวิเคราะห์เขาก็เลยมาวิเคราะห์ดูว่าทำไมวัยรุ่นจีนถึงเลือกที่จะเก็บออมเงินกันมากกว่าแบบนี้ แล้วก็ยอมใช้ชีวิตแบบยากลำบากในปัจจุบัน นั่นก็เพราะว่าวัยรุ่นจีนหลายๆคนเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะสัมผัสได้แล้วว่า บรรยากาศเศรษฐกิจในจีนนี่มันดูไม่ค่อยจะดีแล้วนะ มันอาจจะแย่ลงไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าในสายตาชาวโลกจะมองว่าเศรษฐกิจจีนก็ดีเติบโตใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าในจีนเขาก็รู้กันดีว่ามันไม่ใช่ แล้วเขาก็คาดการณ์กันว่าในปีหน้าปี 2025 เนี่ยก็อาจจะแย่ลงไปกว่านี้อีก เพราะแค่ในปัจจุบันนี้งานก็หาโคตรยากหายากแล้วไม่พอ คนที่มีงานอยู่แล้วก็ยังพบกับปัญหาการขึ้นเงินเดือนอย่างยากลำบาก ถ้าเกิดว่าจะได้ขึ้นเงินเดือนเนี่ยส่วนมากจะเป็นโดนไล่ออกซะมากกว่า โดยอัตราการว่างงานของประชากรจีนในช่วงอายุ 16 ถึง 24 ปี ก็สูงถึง 14 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมากกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ 5% ส่วนรายได้เงินเดือนของเด็กจบใหม่ในปีที่แล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 29,000 บาท เติบโตจากปีก่อนหน้าเพียงแค่ 1% เอง แล้วยังจะดูแย่ลงอีก เพราะงั้นดูเหมือนว่าทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือการเก็บออมเงินอย่างบ้าคลั่งเนี่ยแหละ แล้วก็กินประหยัดประหยัดเอา ทำให้สินค้าเพื่อวัยรุ่นต่างๆในประเทศจีนเนี่ยก็เริ่มที่จะ ขายไม่ค่อยได้นะครับ พอชาวต่างชาติเขามาเห็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเก็บออมเงินของเด็กวัยรุ่นจีนเนี่ยเขาก็มาแสดงความเห็นกัน ความเห็นแรกเขาบอกว่าเมื่อคุณอาศัยอยู่ในบ้านกับพ่อแม่เนี่ยคุณจะไม่ต้องจ่ายค่าเช่าหรือค่าจำนองบ้านค่าอะไรเลย ไม่ต้องจ่ายค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟ คุณก็เลยสามารถประหยัดเงินได้ถึง 90% ของรายได้ มีความเห็นตอบกลับบอกว่าก็เช่นเดียวกับคนหนุ่มสาวจำนวนมากนั่นแหละที่ไม่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้ในขณะนี้ เพราะว่าเศรษฐกิจจีนค่อนข้างตกต่ำถึงแม้ว่าจะดูพัฒนาแล้วในโลกตะวันตกก็ตาม อย่างน้อยเธอก็พอจะคิดได้ว่าควรจะออมเงินแล้วก็ไม่ไปใช้จ่ายกับสิ่งของฟุ่มเฟือยเช่น กระเป๋าแบรนด์เนมกาแฟสตาร์บัครู้สึกว่ากาแฟยี่ห้อนี้นี่จะขึ้นชื่อไปทั่วโลกเลยนะในเรื่องความแพง ดูเหมือนว่ามีวัยรุ่นชาวจีนหลายคนเนี่ยเขาเก็บออมเงินได้ประสบความสำเร็จ เนื่องจากว่าอาศัยอยู่บ้านพ่อแม่แล้วก็กินอยู่ใช้ต่างๆ ก็อาศัยเงินพ่อแม่เอา ก็เรียกง่ายๆว่าเกาะพ่อแม่กิน เวลาที่มีรายได้อะไรเข้ามาเนี่ยก็เก็บไว้เป็นของตัวเอง แล้วก็มาบอกว่าตัวเองสามารถเก็บออมเงินได้ประสบความสำเร็จ ชาวต่างชาติหลายๆ คนเข้ามาเห็นเขาก็เลยดูเหมือนกับจะกึ่งๆเยาะเย้ยนะว่าโอ้โหทำแบบนี้คุณเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วเหรอ ประหยัดเงินของตัวเอง เก็บออมเงินตัวเอง แล้วใช้เงินพ่อแม่มาใช้จ่ายแทน แต่ถึงจะดูแปลกอย่างนี้ในสายตาของพ่อแม่ชาวจีนเนี่ยเขาก็สนับสนุนให้ทำแบบนี้กันนะ เหมือนกับว่าก็เก็บออมไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ รอให้พร้อมจริงๆ ค่อยออกไปดีกว่า ในช่วงนี้ก็มาอยู่ด้วยกันไปก่อน คนต่อมาเขาก็สงสัยว่าเธอเก็บออมเงินไว้ที่ไหน ปลอดภัยจากพรรคคอมมิวนิสต์หรือไม่ ฉันได้ยินมาว่าบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะถอนเงินของตัวเองออกจากธนาคารได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเพลิดเพลินกับผลตอบแทนจากการทำงานหนักของตัวเองได้เช่นกัน ฉันหวังว่าความพยายามของวัยรุ่นเหล่านี้จะไม่สูญเปล่า อันนี้เขาน่าจะหมายถึงแบบว่าพยายามเก็บออมกินแต่ของราคาถูกไม่ซื้อของดีของใช้อะไร มาเก็บออมในธนาคารเนี่ยแล้วมันจะอันตรายไหม ก็มีความเห็นตอบกลับบอกมาว่าในประเทศจีนนี่นะมีธนาคารมากกว่า 5,000 แห่ง การล้มละลายของธนาคารหนึ่งหรือ2แห่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ และตามกฎหมายของจีนหน่วยงานของรัฐบาลจะชดเชยเงินสูงสุด 500,000 หยวนประมาณ 70,000 ดอลลาร์สหรัฐ ในกรณีที่สูญเสียเงินฝากในธนาคารไปแบบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นสักอย่างเนี่ยเขาจะชดเชยเงินจำนวนนี้ให้ แต่ก็ไม่เกิน 70,000 ดอลลาร์สหรัฐ คนต่อมาเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เลย หากว่าคุณต้องพึ่งพาแม่กับพ่อเนี่ย ลองแสดงให้ฉันเห็นคนที่จ่ายบิลจริงๆดิ แล้วบางทีฉันอาจจะลองคิดว่ามันเป็นไปได้ ก็น่าจะหมายถึงว่าคุณบอกว่าประหยัดเงินจริงๆนะคุณลองเอาบิลที่พ่อแม่คุณจ่ายมาสิ ว่าจริงๆแล้วเขาจ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่ จ่ายให้คุณด้วยมาพูดว่าประหยัดเงินเนี่ย คนไม่ได้จ่ายก็พูดได้ ต้องมาดูคนที่จ่ายจริงๆ ว่าทั้งหมดน่ะมันสูงขนาดไหน ความเห็นคนต่อมาเขาก็บอกว่าวัยรุ่นเจนแซดจีนรุ่นใหม่งั้นเหรอ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นหรอก เพราะว่าพ่อแม่จะซื้อบ้านและอาหารให้พวกเขา สิ่งเดียวที่พวกเขาต้องทำน่ะก็คือเก็บเงินที่หามาได้ทั้งหมดไว้เอง ก็ดูแล้วเหมือนกับว่าชาวต่างชาติหลายๆคนนะครับ แถบตะวันตกอะไรนี้เขาไม่เห็นด้วยนะว่าคนเจนแซดของจีนเนี่ยมีการเก็บออมเงินอย่างบ้าคลั่ง เพราะจากที่ดูมันก็เป็นแค่การเกาะพ่อแม่กินเฉยๆแล้วก็เก็บเงินไว้ใช้เอง การที่คุณจ่ายค่าอาหารวันละเพียงเท่านี้ เสื้อผ้าไม่ต้องซื้อกระเป๋าไม่ต้องซื้อ นั่นเป็นเพราะว่าคุณแทบไม่ได้ออกไปไหน คุณอยู่แต่ในบ้านของพ่อแม่ ส่วนค่าอาหารที่ระบุมาน่าจะเป็นของกินเล่นที่สั่งมานอกจากในบ้านมากกว่า ก็คือการสั่งมากินเองคนเดียวเท่านั้น ชาวต่างชาติหลายๆคนเขาก็เลยคิดว่าการออมเงินแบบของจีนเนี่ยมันไม่น่าใช่แล้วล่ะ เพราะว่าชาวต่างชาติหลายๆคนที่เขาบอกเขาออมเงินน่ะคือเขายอมออกมาเป็นคนไร้บ้านเลยนะ แล้วก็สะสมเงินไว้เรื่อยๆเพื่อที่จะซื้อบ้านของตัวเอง ก็ประมาณนี้ครับ จากข่าววัยรุ่นจีนเขาประหยัดเงินกันแล้วชาวต่างชาติไม่เห็นด้วย ว่ามันเป็นการประหยัดเงินตรงไหน สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ